คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ส่งประกันสังคมมา173 งวดนะครับ แต่บริษัทจะปิดตัวเดือนหน้า ตอนนี้ผมอายุ 53 ปีจะขอบำเหน็จนะครับ ได้เลยไหม คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ขอสอบถามครับ ตอนนี้ผมส่งประกันสังคมนะครับ ได้ 173 งวดนะครับ บริษัทจะปิดตัวปีหน้า ตอนนี้อายุแค่ 53 ปี จะสามารถทำเรื่องขอบำเหน็จได้ไหม แล้วหลังจากนั้นจะต่อมาตรา 39 ได้หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ได้ครับ จะขอบำเหน็จชราภาพมันมีเงื่อนไขดังนี้ 1 ต้องส่งประกันสังคมไม่เกิน 180 งวด อันนี้เข้าเงื่อนไขนะครับ 2 ต้องสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะครับ อันนี้เข้าเงื่อนไข 3 ต้องอายุ 55 ปีบริบูรณ์นะครับ อันนี้ไม่เข้าเงื่อนไข เพราะนั้นเมื่อไม่เข้าเงื่อนไขในเรื่องอายุ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะขอรับบำเหน็จนะครับชราภาพได้นะครับ เงื่อนไขของบำเหน็จมันต้อง ครบอายุก่อนจึงจะได้รับไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นรออีก 2 ปีนะครับ แล้วค่อยยื่น แต่คราวนี้ เงื่อนไขคือคุณอยากจะต่อมาตรา 39 ในกรณีที่ ยังไม่สามารถที่จะ ยื่นได้นะครับ คุณก็ต้องรอ 2 ปี คราวนี้ 2 ปีระยะเวลามันเกิน 6 เดือน หลังที่จากที่ออกจาก มาตรา 33 แล้ว ออกจากมาตรา 33 ภายใน 6 เดือนเนี่ย ถ้าจะต่อมาตรา 39 ก็ให้ต่อในช่วงนั้น หลังจากนั้นต่อไม่ได้แล้ว เท่ากับว่ามันก็ต้องเลือกละ ว่า 1 จะรอขอบำเหน็จนะครับ หรือจะต่อมาตรา 39 เลย ถ้าต่อมาตรา 39 เลยอาจจะไม่ได้บำเหน็จแล้วนะครับ อาจจะ ได้เป็นบำนาญ คือเพราะว่ามันต้องมีการส่งใช่ไหม ส่งเกิน 180 งวด อันนี้เหลืออีกประมาณ 7 งวดก็จะ เกิน ก็จะได้เป็นบำนาญ พอเป็นบำนาญนะครับ ถ้าบำนาญไปอยู่ในช่วงมาตรา 39 ก็จะทำให้เงินบำนาญประกันสังคมที่ควรได้เยอะก็อาจจะได้น้อยลง นะครับ เพราะนั้นเรื่องนี้ต้องดู ให้ดีด้วยนะ เพราะว่าไม่ใช่ จะ ไม่คือต้องดูให้ดีด้วยนะ ว่าถ้าเกิดอยากได้บำเหน็จ ไม่ต้องส่งมาตรา 39 เดี๋ยวไปรอรับบำเหน็จตอนอายุ 55 นะครับ นั่นก็สามารถที่จะยื่นขอรับบำเหน็จได้เลย นะครับ ฉะนั้นรอก่อนนะ รอก่อนเพราะอายุยังไม่ถึงนะครับ เงื่อนไขมันยังไม่เข้า เงื่อนไขยังไม่ครบ นะ ก่อนจากกัน นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับกับสิทธิสูงสุดของประกันสังคมแบบใหม่นะครับ คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่กำลังเปิดให้รับฟังความคิดเห็นนะครับกับร่างกฎกระทรวงตัวนี้นะ เป็นการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับใหม่ เนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากฐานเงินสมทบเดิมนะครับกฎกระทรวงฉบับที่ 7 ปี 2538 นะครับออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา 33 ไว้ไม่เกิน 15,000 บาทซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่ 30 มีนาคม 2538 คิดดูว่าใช้บังคับมากี่สิบปีนะครับ จึงสมควรนะครับปรับปรุงให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทน การขาดรายได้นะครับและเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับเพื่อเป็นการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อยในระบบประกันสังคมนะครับและเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับแน่นอนการเพิ่มเพดานนะครับ ทำให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าหลายท่าน คงกังวลนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยอาจจะกังวลในเรื่องของ เพดานนี้นะจะส่งผลกระทบต่อ คุณหรือเปล่าคือเนื่องจากเพดานมันปรับขึ้นตามรายได้นะครับคือถ้าเกิดคุณรายได้ไม่ถึงเนี่ยคุณก็ จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณรายได้เท่าเดิมรายได้ไม่เกิน 15,000 สมมตินะรายได้ไม่เกิน 15,000 คุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม จำนวนเงินที่สมทบเขาเพิ่มเพดานรายได้เงินสมทบนะครับ 5% ยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่เพดานเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบนะครับที่จะถูกหักเพิ่มมากขึ้นคือคนที่มีรายได้เกิน 15,000 นะครับ ซึ่งจะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอน ผลกระทบมาพร้อมกับ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอย่างเช่นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากเดิม 7,500 บาทต่อเดือนอันนี้สำหรับกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะ จะเพิ่มขึ้นนะสำหรับเงินเดือน เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น 11,500 บาทต่อเดือนอันนี้สูงสุดเลยนะ ส่วนเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับจากเดิม250วันเพิ่มขึ้นเป็น383วันนะครับ กรณีทดแทนกรณีทุพพลภาพจากเดิมนะครับ สูงสุด 7,500 บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น 11,500 บาทเห็นไหม อะไรๆต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเงินบำนาญนะครับ จากเดิมนะที่ถ้าส่ง15ปีได้ 3,000 บาทนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ 4,600 บาท จากเดิมนะครับถ้าตัวอย่างคุณส่งมา25ปี ด้วย25ปีได้ 5,250 บาทนะบำนาญตัวนี้ คุณก็จะได้เป็น 8,050 บาทสูงขึ้นไหมเห็นไหมต่างกันเลยนะ เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอดนะครับจากเดิม 22,500 ครั้งนะครับต่อครั้ง เพิ่มเป็น 34,500 ต่อ ครั้งนะครับต่อครั้ง ก็คือเพิ่มเงินในกรณีลาคลอดนะครับได้ 34,500 บาทต่อครั้งกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับจากเดิม 30,000 บาทเพิ่มเป็น 46,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมว่า เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะไม่ใช่แค่ว่า เพิ่มเงินสมทบนะครับแล้วลดผลประโยชน์ไม่ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับเพราะนั้นสามารถไปดูรับฟังความคิดเห็นได้ประกันสังคมแบบใหม่เริ่มเมื่อใดนะครับ เมื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับเริ่มจริงๆจะเริ่มปี 67 แต่เริ่มเป็นอัตรานะครับค่อยๆปรับนะไม่ใช่ปรับทีเดียวปุ๊บอ้าวคนรายได้ 23,000 เสีย 1,150 เลยเดี๋ยวมันจะตื่นน้ำเพราะนั้นต้องค่อยๆปรับไปนะครับก็คือ รายได้นะครับช่วง2ปี 2567 นะครับถึง 2569 รายได้จะปรับสูงสุดคือ 17,500 บาทตันที่ 17,500 บาทซึ่งจะส่งนะ875 บาทต่อเดือน ส่วนปี 2570 ถึง 2572 รายได้จะตันที่รายได้ ฐานสูงสุดของเงินสมทบนะครับจะตันที่ 20,000 บาทส่ง 1,000 บาท 2573 เป็นต้นไปนะครับ 2573 ขึ้นไป เงินสมทบนะครับเพดานเงินสมทบจะตันที่ 23,000 บาทส่ง 1,150 บาทนะครับ